สวัสดีครับ วันนี้นะครับหยุดวันอาทิตย์ ผมก็จะพาท่านผู้ชม ไปทำบุญนะครับ ที่วัดสุวรรณลำลูกกาซอย9ครับผม ติดตามกันเลยครับผมตามมาเลยครับ ครับ วันนี้ก็มาพาพี่เขามาแก้บนครับ วันนี้ครับไม่ ก็ถูกหวยครับงวดเมื่อกี้ครับ ก็เลยมาแก้บน งวดนี้ก็มาขออีกครับ
จะแจกด้วยจะแจกด้วย
<laughs> ขอให้ถูกอีกนะครับ จะได้มาอีกนะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องใครอยากจะมาครับ อยู่แถวใกล้ๆ ก็มาได้ครับลำลูกกาคลอง9ครับผม โอเคนะครับ บรรยากาศที่วัดมันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ มีครับมีที่ทำบุญด้วย นี่ครับก็จะมาขอ ช่วงนี้ก็ไม่มีคนมาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เปิดโควิด นี่ครับขอโชคขอลาภได้นะครับนี่นะครับ เจ้าไข่นะครับ นี่ท่านพระพิฆเนศ นี่นะครับ อยู่วัดลำลูกกา วัดสุวรรณคลอง9ครับผม วัดสุวรรณคลอง9มีที่จอดรถเยอะแยะเลยครับ จอดกว้าง บอกเลขน้ำเด้อกินอิ่มแล้วเด้อ บอกเลขน้ำเด้อ เลขที่ได้เมื่อกี้ให้ถือเด้อ เย้ เจ้ากินผักบุ้ง
วันนี้เจ้าครับ แง่มา
เจ้ากินผักบุ้งครับเจ้ากินผักบุ้ง กันนะครับ ปลาอะไรครับเนี่ยปลาอเมซอนครับปลาแม่น้ำอเมซอน
ปลาจระเข้
ปลาจระเข้แห่งแม่น้ำอเมซอน โอ้โหใหญ่มากครับ ใหญ่มากเลย นี่ไง ปลาจระเข้นะ โอ้นี่ไงใหญ่มากครับ ใหญ่มากเลย เพียบเลยครับ ใหญ่มากครับ 100 โลคงจะได้ครับ100 โล ตัวละ100 โลน่าจะได้ อย่างกับปลาพยูนเลยครับ ใหญ่มากโอ้โหมีตัว เกือบ100 ตัวครับ ประมาณ50 ตัวได้ ยอดเลยครับ ใครอยากมาก็มาได้เลยนะครับ อยู่ที่ ลำลูกกาคลอง9วัด ยังไง วัดชวน ตรงลงสะพานมาอยู่ที่หัวสะพานเลี้ยวขวาครับ อันนี้ก็มีอีกบ่อนะครับ อันนี้คืออะไรครับ คือแค่ครับแค่
ในตัว นี่ปลาอะไร
โอ้โหไอ้เข้ครับไอ้เข้ของแท้เลย อยู่ที่วัดคลองเก้านะครับลำลูกกา มีให้ดูเยอะแยะเลย นี่ครับตรงนี้ก็มี ไก่ฟ้าคอแหวนแดงครับ ไก่ฟ้าคอแหวนแดง มีตัวผู้ตัวเมียไก่อะไรพันธุ์ต่างประเทศก็มี ไก่ฟ้าคอแหวนแดงไหนล่ะ ที่หย่อนแสงเลย
ตั้งมัน
<laughs> ไก่ฟ้าคอแหวนแดงครับสวยงามมากเลย โอ้โห สวยงามมากครับ นี่ก็ไก่บ้านเราครับไก่บ้านๆนี่ครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะครับ นี่ครับ นี่แหละ จุดไฮไลท์คือปลานี่แหละครับตัวใหญ่มากเลย สุดยอด มีทำบุญด้วยนะครับที่นี่นะครับ ทำบุญขอโชคขอลาภ มี ไอ้ไข่ด้วยครับ ส่วนมากคนจะยังไม่รู้เท่าไหร่ครับ ทำบุญแล้วก็มาดู ปลาครับปลาที่ใหญ่ ปลาช่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับแห่งลุ่มน้ำอเมซอน ใหญ่มากครับ
เพียง
สุดยอดเลยครับนี่ ผมว่าไม่ต่ำกว่า100 โลนี่ตัวนี้ โอ้ยคือตัวใหญ่เถอะพี่น้องเอ้ย ไงครับเด้อ ใหญ่หลายใหญ่หลาย ขนาดเท่ากระติกน้ำแข็งนะครับ
มันเป็นหนังตาดอน
เนี่ย
ก็ตัวเรา จะดูดอนนี่เป็นสบาย
เอ
ปลาดุกไง
พันธุ์อื่นเขาให้มาอยู่ร่วมกันอยู่บ่
นี่ปลาดุกนี่
ปลาอันนี้มันกินเงี้ยยังนี่
ก็
กินของสดด้วยครับวะ
ปลาทูปลาทู
อู้แต่ย่านครับวะคนลงไปเนี่ยบนเรือเนี่ย ตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่มาก โอ้จุดไฮไลท์เลยครับ เดี๋ยว <laughs> ไปกันญาตินี่ดิ ขอให้ปังปัง ถูกหวยอีกนะครับ
มันเรื่องมันเรื่อง
<laughs>